หลบ skill น้ำเรา
กระตามมาแล้วกระตามมาแล้วกระตามมาแล้วตูมตูมตูมเมียตูม
ไปนิวเกม
Let's go
เฮ้ยไม่ขี้มึงก้อนใหญ่แล้วอ่ะเกมเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอางี้เลยเหรอโอ้ไอ้เหี้ยเวกมันไปแล้ว
อืม
ขึ้นไม่ได้ว่ะโทษที
เดี๋ยวไป
โอ้โหไอ้สัตว์มึงไม่ขึ้นวะเฮ้ยกูไม่มาวะเฮ้ย
เอาเรียบร้อย
ใครมา
อยู่ตรงกลางกันนะไปกันอยู่นะ
ขึ้นไม่ได้อ้าวเบียร์
ไอ้สัตว์มึงอะไรเนี่ยโอกกูเนี่ย
รออยู่นะ
ไอ้เหี้ยโอกกูทำเหี้ยอะไรอยู่ครับ
เอาเอาเนี่ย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 
กดไม่ขึ้นเว้ย
กูรออยู่นะ
มึง มึงไม่ต้องกดไม่ขึ้นมึงเดินมาตีก็ได้เหี้ยตีคีบอยู่นั่น
โดนล็อก โอ้ไม่มีวอร์ดว่ะวะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เออ เออโอ้โห
เฮ้ยแล้วข้างหลังน่ะโอ้กลิ่นขี้
ที่ไหน
ทีแรกมันจะไม่เป็นขี้เลยเว้ยไอ้เหี้ยโอกกูเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรเยอะ
ก็ตีกันตะแตนมันอยู่
ผมบอกแล้วมันมาช้าแต่มันมาแน่
เก็บพายุ เก็บพายุมันอยู่เก็บพายุอยู่
มึงเก็บไปอยู่หัวควยแล้วกูโยนให้กันแล้วอีให้กันแล้วไม่กดไปอี
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
กูเหนื่อย กูเหนื่อยกับทีมกู ไอ้เหี้ย
มันมีโสลกาว่ะอืม
มันมีกล้วย
เออ
กล้วยของจำรถ
ดี
มันเกิดจะติดดาบแล้วอย่าโซลกาชื่อมันไม่ตรง
โดนเพื่อนล้ออยู่อ่ะลูกลงอ่ะ
เขียนเกิด
ไปกันทุกคนชิงความ
เด็ดดาบทำไมมาแค่ห้าวะ
ชิงความได้เปรียบ
อ่าอีกสองไปเที่ยวไปเที่ยวกับชาลีอยู่
เบอร์
<laughs> ไอยเอออีกสามดิอีกสามไปเที่ยวกับชาลี ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต
พ่อแม่ง
ผิดเรื่องเฉย
ที่เห็นคนคนละจักรวาล
เหี้ยอะไรวิลลี่วงกาอะไร
เนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้คือเราเจอแต่ห้าห้าเหรออีกฝ่ายก็ห้า
เอากระเดียน
ก็เรามาห้าคน
ก็เรามาห้า
ก็เรากดห้า
แล้วก็ต้องเก็บห้าคนเลย
ตื่นเต้นเดี๋ยว
มันก็ใช่ว่าจะห้าตลอดนี่
ไอ้ยมึงไม่ให้นอติลุสนำวะ
นี่คือเรา นั่นดิเออ
ปรับขบวนปรับขบวน เฮ้ย ไปเลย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 
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยคนดำ
อยู่ไหนวะ ไม่มีคนไม่มีคนเลยว่ะ
มี นี่ไง
ไม่มันมันมันดำมันมันเห็นเราแต่มันอยู่ในป้อมอะ
มันมันจะเข้ายังไงล่ะ มันเข้าไม่ได้แม่งเลยปากกลับยังแม่งไม่มีใครเลย
ไงเจสอยู่นี่
อ้าว
ไม่ได้ไม่
ไม่โดนเขายิงไง
กูโดนยิง
ไม่ได้
ช่วยกูด้วยกูโดนยิง
มันอยู่นู่น
เชียร์มาแล้วมาแล้วทุกคน
มันอยู่ตรงนี้กันเอาไงเอาไง
ไปทัวร์ไปทัวร์อีกรอบทัวร์อีกรอบทัวร์อีกรอบทัวร์อีก
ไปยูบีดีบดีดีจะสักแค่ไหนกันเชียววะไอ้สัส เก่งจริงมึงปั้นสโดบอลมาอีกดิ
เราอีกูไปปัด
ดึงไปเลยดึงไปเลยครับดึงไปเลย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 
มึงยังทะลุกำแพงได้ที่ไหนล่ะ มันดึงทะลุกำแพงไม่ได้
เย้
เรียบร้อย
ตายตายตาย
เอา เอา
ไปเลนกลางเลนกลาง
เออ
คนดำไอ้คนดำคนดำไอ้
ใจเย็นด้วยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีเวลนะเว้ย
เอ้ยเอดีกูสาไปสิทธิ์ไปแล้ว
ยัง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 ไม่เดินยังไม่เดินกลับเข้าป่าอีกยังอีกยังอีกกูโยนนะกูโยนนะกูโยนจริงนะ
ฮะก็เข้าแล้วนี่ไง
กูโยนจริงนะ
เฮ้ยผมผมไม่ใช่ประเภทเดินไปสมัยรถถังจริงนอกจากนอกจากมันจะเป็นไอ้เพื่อนเพื่อนผมอะ <laughs>
เหี้ยเลนบนแม่งโดนแบงแอชอีกแล้ว
ใช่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 
อ้าวอ้าว
เรียบร้อย แม่งจัด เอากิ้งดาว
เฮ้ยอากาลีเว้ยอากาลีเว้ย
วันนี้ไปกัน เอากะลิแม่งไอ้แฟด
ไอ้เหี้ย
ไอ้อากาลิแม่งไปหมดเลย
มึงตายมันเถอะ
ทำไมเลนบนกี้ก้อนใหญ่จังวะ
โอ้ย
ชาวนาแบบชาวนาแบบใดวะ
ไอ้เหี้ยชาวนาแม่งโดนลุมเย็ดไอ้สัส
เฮ้ย การทำอะไรอะสนุกเปล่า
พอตัว
เอ้ยทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่ยอมให้โดนโดนไปอะจะได้ตายตายไป
วัด
ฮะ
โคตรเหี้ย ทำไมมันแปลกๆนะ
แปลกๆหมายถึงอากาลิไง
มึงมึงอยู่ มึงอยู่ทีมใครเนี่ย
หมายถึงอากาลิไงเพราะว่าถ้ามันดาวเพราะถ้ามันถ้ามันดาวกระจายโดนมันก็จะเข้าใช่ไหมผมก็จะรอซ้อนไง
มึงอยู่ทีมใครเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่มัน impostor
เฮ้ยผมทำเพื่อทีมแล้วสามคิวแล้วนะเนี่ย
ตุ้ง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 
ไอ้ impostor ปกตินะที่มึงโดนพูดเลยเนี่ย
พวกกาวไอ้เหี้ยสมองแม่งเน่าแต่ละคน
พอตัว
ผมผมเจอสมองผมเน่าตอนแบบเฮ้ยนาซัดโดนลุมเย็ด <laughs> โคตรแย่เลยอะ ทำยังไงก็ได้ให้มันดาวกระจายใส่คุณ
อ้าวแล้วเข้าไม่ให้ลุมไม่เสียง เอาเอาติดติดติดเอา
โอ้มาติมาติมามาอันติมาติมาอันติ ได้อันติละ พี่ก็อยู่รอดปลอดภัยอีกสักครึ่งนาทีได้
นี
เราควรจะเปิด่ไฟ
เฮ้ย
ครึ่งนาทีได้
ดูเฟซดูอะไร
ฟาร์มก่อนก็ได้
ริวคิดแห่งไทยกลางอาณาเขตสมัยอ้าว
หรือว่าเราควรเปิดเพราะมันเวลสี่
แตกแม่งเลย
เอ๊ะได้สมัยมีนะแต่รถถังก็ยังไม่ตายด้วยสิ
ไอ้ไอ้
ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่อีกแล้วไอ้ตัด
เปิดไม่ได้ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รถทัวร์
ไอ้เฮียแม่งก็ตายห่าหลายรอบแล้วเนี่ยเฮีย
พี่บิ๊กเอาอีกแล้วนะ
อืม
ขี้ก้อนใหญ่จังวะ
ตัวนี้ก็ได้
ตามมันไปก่อนอืม
เอาอีกแล้วนะตาบิ๊กอุ๊ยมีใครมีใครอยู่ไหมเนี่ยแถวเนี้ยมีใคร
ตัวนี้แหละ
เราเราได้แค่เรา
อยู่วะ
ไม่มี
ไอ้มี
ได้แค่ยืนบท มานี่ลูกเล็ก
ไอ้เฮียไอ้เฮียเนี่ยจะตายหลายรอบแล้วเนี่ยกูเห็นแต่หน้าป่ามันเนี่ย
ไปไหน ไปไม่ถึงวะ
คิวคิวคิวอ้าว
อู้สู้ไม่ได้ว่ะแม่งแรง
ไม่มี ถ้ามีก็จัดไปแล้ว
โอ้แล้ววะเอ้ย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 ตุ้ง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 
โอเค
<laughs> สมองเน่าไปหมด
แม่ง
อ้าว นี่ นี่
I'm a genius
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
I'm a genius ไอ้ข้างล่างระวัง
ใช่ใช่เราทุกคนต้องระวัง
มานาหมดเว้ย
อ้าวข้างบนโดน
เอดีกลับไหม
โอ้โดนเดียวเหรอ
เออกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันกูเห็นแต่หน้าป่ามันเว้ย
ไม่ถึง
พี่บิ๊กเลิกดี
มึงให้กูทำอะไรอีกอะ กูอยู่ตรงนี้กูก็ตาย
<laughs> พี่บิ๊กหยุดดี
มันคือนาซัต
กูก็อยากหยุดแหละแต่คือไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันตั้งแคมป์แล้วอะ
คนพร้อมเปล่า
มึงก็มึงต้องมาก่อนนะไม่งั้นมันยิงกูแตกในป้อมแน่นอน
เออ
กูถามถึงความพร้อมก่อนพร้อมเปล่า
มันอย่างเงี้ยตลอดแหละ
พี่พี่บิ๊กเป็นผมผมกดยอมแล้ว
พร้อมกดหนึ่งไม่พร้อมกดสอง
เป็นผม
มึงก็มาดิปั๊บ
เรียบร้อยกลางอาณาเขตอา
บอก
โอ้ยกระเด็นโอ้
รัมส่งซ่อนกี
บิ๊กบอกกูรออยู่นะกูรออยู่แล้วละเพื่อน
เวียอารัมส่งซ่อนเก
เอ้ยนูนู เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยเลยถอยเลย
วัวกะลิ
กะลีมากะลีมา
ไม่มีกี่
แบบ
อ้าวแล้วรอมาพุ่มเดียวกูอีก
นูนูอยู่ล่าง
เฮ้ยทุบไม่ทัน
เฮีย
อ้าวโซลกาเดินงี้อ้าว
ได้ตัวหนึ่ง
อ้าวได้ เย่ สรุป
วิ่ง
สรุปคือ
สรุปคือเข้าทุนในเฮียไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บนป้อม ลิงกลิง
เนี่ยมันเอ้ยเฮ้ย
กล้วยโผล่บนนี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกล้วยกล้วยเดินลม
เรียบร้อย
ไอ้เฮียกูโดนไอ้กูโดนตีไม่ได้
ก็น่าสงสารเนี่ยแล้วแม่งไปเดินลมเฉย what the fuck
โอ้ยนิดนึง
มับ
โอ้ยนิดนึงนิดนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงกล้ากดมาร์ทมึงแพ้เลนกูไอ้เด็กเวน ไอ้เหี้ยนี่
มันรอมันรอโอกาสนี้อยู่
โคตรเหี้ย
ไอ้เด็กเหี้ยนี่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยกล้วยไอ้ไอ้บิ๊กกล้วยไอ้บิ๊กกล้วย
พี่บิ๊กมันยังพี่บิ๊กมันเอาพี่บิ๊กไม่พก พี่บิ๊กพี่มันพกกล้วยไปด้วยพี่
กูมาแล้ว อ้าว
เฮ้ยเหี้ย
เรียบร้อยเอ๊ะคนมาแล้วกูตายก่อนเนี่ยแบบดูสภาพแล้ว
เฮ้ยผมผมผมลงล่างนะผมเอามังกรแล้วนะ
อืมสารกาจะตายแล้วเอามัน
ถอยเลยถอยเลยลูเซียนมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ชุดเดียวน่าจะแตก
ถอยถอยถอยมันเอาอะไรไม่ได้เฮีย
ถอยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่วยแม่งครบทุกคนจริงๆอ่ะ
ไอ้ตอนที่แล้วแม่ง แม่งการตีรัดแม่นเหลือเกิน
พี่บิ๊กไอ้ พี ที เอส ดี จริงอันติ
พ่อมึง <laughs> ครบตีอีกแล้ว
เนี่ย พี เอส ดี ไม่ใช่จริงอันติและไอสัตว์แม่งโดนลุมลงแขกไอ้เหี้ย
ชาวนาโดนเย็ดอีกแล้ว
ไปหาเลยด่วน
แม่งเห็นแล้วด้วยอ้าว โอ้โหไอ้เหี้ยตีนใหญ่แพ้ตีนเยอะจริงๆไอ้สัตว์
เฟซเช็คกับเราอะเฟซเช็คอะ
เอาเอามัน
ไป
พี่บิ๊กเอ
โอเค
อ เกิดสักที
ตัวละกาใบพุ่มตาย
เออเออ
งัดครับผม
คือกูว่าไอ้เหี้ยเกมนี้บิ๊กมันน่าเห็นใจนะ
พี่บิ๊ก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 มันมีฮิวพี่
กำลังไป
โอ้ยเหี้ยไม่ทันตีไม่ทัน
อะ
เอ้า
เอา
เมื่อกี้ทำอะไรเห็นนะ
เฉยเบ็ด
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็นนะเมื่อกี้เห็น
โอเค
เบไปเบล
เล่นที่มือใช้มือเล่นเกมแล้วทำไมเจ็บคอวะไอ้เหี้ย
มั่นใจเหรอใช้มือ
ในปากออกออกออก
โคตรแย่เลยมันไปกดอันตีแล้วโย
เออไอ้เหี้ยไปไปลุมไปลุมบิ๊กเลยกูชอบ กูชอบ ไปลุมตีเพื่อนกูเลย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันเป็นกูไอ้สัสไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครๆก็รักมิกจริงๆไป
พี่บิ๊กพี่บิ๊กจะเอาฮาถึงไหนตลกพอแล้วจริงจังได้แล้ว
กูก็อยากจริงจังนะแต่มึงเห็นสภาพกูนั่นน่ะ
สิบสองตัว
ตอนตีลุก
อ่า ปอง นี่ เอาวะตัวหลวงตายแล้วเอาเอดีฟรีไป
เฮ้ยแล้วเจ๊อะ
เอา
จะดูนี่มันจะวิ่งไปหาผมมันจะวิ่งไปหาพี่บิ๊ก
เดี๋ยวแม่งก็วิ่งมาหากูอีกเชื่อกูป่ะ
ยังไม่เกิดไอ้เหี้ย อย่าพึ่ง
จะตามจองล้างจองผ่านกันยันบ่อเลยเหรอวะ
อย่าพึ่ง ยังไม่เกิดเนาะ
เอ้ยโคตรโหดอะ
จากสภาพเมื่อกี้กูว่ามันก็ใช่อยู่นะไอ้เหี้ยกูเดินเข้าไปมีมีอยู่ตั้งสี่คนทำไมมันเข้ากูคนแรกเลยวะ
อุ้ยสโลไอ้เหี้ยกล้วยสโลกล้วยสโล
เดี๋ยวมัว เดี๋ยวมัวจะซื้อไก่ทอดเหี้ยดำ
เออ
ใส่ใส่ข้อไก่ทอดไอ้ดำ
มีบ้านก่อน อ่ะ
ถอย
หมายถึงอะไรไม่แตก อืมเด้งมาให้หมดเลยเอา
น้ำ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนขังในป้อม แด
มันไม่โดนขัดวะ
พี่บิ๊ก
โอ้ย
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ทำไมกูเดินไม่ทันนาทีวะเนี่ย
จุดมุ่งหมายมันชัดเจนยังวะ
ตาบอด
เอาวะ
พอตัวเดียวกูเอา
กะลิเด้งดึงต่อเอาแทงป้อมอยู่เอาสู้กันเลยเต็มที่
เอาเรียบร้อยเจ็ดเจ็ด
บอลมึงรู้ว่าข้างล่างมันหลบ
อ่ะฮะ
skill กู
ไม่รู้
ตีป้อมเลยครับตีป้อมเลยทุกคนตีป้อมเลยครับครับฟู
ตีเลยครับ
ไปแล้วครับฟู
ไอ้เหี้ยจุดมุ่งหมายไม่ชัดเจนใช่ไหมเลย
ไป
มึงทำอะไรกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีดิ
เออ
Thank you for report
มึงทำเหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยเนี่ย
อ่านว่าไอ้เหี้ย
เจนมากไอ้บิ๊ก อ่ะกดหัวใจให้บิ๊กทุกคนทุกคนพร้อมใจกันกดหัวใจให้บิ๊ก
โกงจัด
เดี๋ยวกูกดให้เอ็นไปแล้วไม่ทันแล้ว
กล้วย แม่ง มาหากูจังเลยเหี้ยกล้วย
ไอ้เหี้ยดะเหลือเชื่อ damage กูน้อยกว่า support อีก
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เบลอ มันเป็นไปได้เหรอวะ
ค้าง
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะไอ้ที่น็อกเทน damage มันจะน้อย
มันไปได้ดิเหี้ยตีแต่ชี้ไป
ไอเอ็นบวกเลย
กูวิ่งหนีแบบกูวิ่งหนีแบบเอาชีวิตรอดอะเหี้ยป่ากูตีคีบชิวเลย
หนังชี
พอแล้ว
หนังชีวิตว่ะ
เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว